สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเนเงินทำใจถูกด่าเกาะผู้หญิงกินเคลียร์แต่งฟ้าผ่าเพราะท้องรายการถามสุดซอยได้สัมภาษณ์เนเงินแฟนสาวของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นก่อนขอแต่งงานฟ้าผ่ามีการเตรียมการไว้ก่อนไหมผมไปดูสคริปต์วันซ้อมสามสิบแล้วเรา stream วันที่สามสิบเอ็ดก็มีช่วงหนึ่งเข้าไปทำแบบนั้นได้เตรียมงานวันเดียวช่วงบ่ายและหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งให้แม่เจนนี่ไปซื้อแหวนเลยผมโทรคุยกับนักดนตรีแขกรับเชิญในฉากให้แม่เข้าไปด้วยถูกครหาเงินซื้อแหวนเป็นเงินของเจนนี่แล้วแต่จะคิดเลยเรารู้อยู่แก่ใจเราทำอะไรผมคิดเรื่องขอแต่งงานไว้แล้วจริงๆตอนแรกขอกับแม่ว่าจะขอเมื่อวานวันเกิดผมวันที่ห้ากุมภาพันธ์แต่วันเกิดดันจัดคอนเสิร์ตที่บ้านจัดอะไรไม่ได้เป็นช่วงโควิดแล้วถ้าให้ตากล้องมาถ่ายเบื้องหลังเจนนี่ก็รู้เลยคิดปรับใหม่เป็นวัน stream แล้วกันเพราะผมเอาตากล้องไปได้แล้วบอกว่าเอาไปถ่ายเบื้องหลังถูกตั้งคำถามว่ามีน้องหรือเปล่าไม่มีครับผมยืนยันตรงนี้ผมไม่ได้บอกว่าผมขอแล้วจะแต่งเลยผมขอแล้วอาจจะแต่งหลังโควิดกันก็ว่ากันไปถ้าแต่งตอนนี้ช่วงโควิดมันทำอะไรไม่ได้ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนอยู่ก่อนแต่งตอนนี้แม่น้องเจนนี่รับทราบรับทราบเพราะผมมาอยู่ที่นี่ตอนแรกบ้านนี้ไม่มีผู้ชายผมก็เลยมาช่วยขับรถให้ตอนกลางคืนผมขับซะเป็นส่วนใหญ่เสียใจไหมที่ถูกมองว่าเกาะน้องเจนนี่ไม่ได้เสียใจเพราะผมไม่ได้ทำเรามีอาชีพของเรารายได้ของผมมาจากหลายทางซึ่งผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายคบหากันสี่ปีเจอกระแสดราม่าตลอดให้กำลังใจกันยังไงผมให้กำลังใจเจนนี่มากกว่าเขาคิดมากเขางานเยอะมีหลายคนที่ต้องดูแลผมก็ไม่ค่อยเป็นอะไรผมชินแล้วผมโดนว่ามาเยอะตอนผมชกมวยอยากบอกอะไรกับชาวเน็ตที่ตั้งคำถามต่างๆนานาผมไม่อยากพูดอะไรมากผมขอขอบคุณคนที่รักผมส่วนคนที่ไม่รักก็ไม่มีอะไรจะพูดขอบคุณอย่างเดียวครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ